ขอบใจเด้อ
มั่มมั่มมั่ม อ๋อฉันบืน <laughs> ค่อยๆค่อยๆเปียกไปแล้วเชื่อนะ
โอ้ <laughs> ให้แล้วเลยบ่ทัน
เออ บ่ทันเนาะ เอ้าเรางามอยู่ชองจะเพื่อได้ป้อนลูกนี่
เอ้ย
นะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะหลังจากเข้าไปอัปเดตเยี่ยมยามทั้งสาวน้ำพี่น้องเนาะบ่เชียงก็กลับมาพี่แหละบัดนี้พี่น้องเลยมาเยี่ยมมายามทั้ง สาวงามก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะกับทางนาน้องกระทิงพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นอ่าทางน้องนำโชคนี่แหละพี่น้องเนาะ ผู้กำลังพากันนั่ง อ่าเล่นหรือว่าพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงบรรยากาศ อ่าช่วงตอนเที่ยงบรรยากาศก็ร้อนเอ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยไปพี่น้องเนาะไปอัปเดตถามไทยเบิ่งน้ำกันอีกรอบ โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าส่วนหลายมาก็มีแต่ว่าเห็นอยู่วนเวียนแต่อยู่เฮือนชานเนาะกุลุกกุขั้วอยู่ มารอบนี้ผู้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย <laughs> เอ้าอ่ะสบายดีเด้อทั้งสองเนาะ อ่าน้องงามแล้วก็ทั้งน้องกระทิงพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องน้ำโชคเนาะ <laughs> ป้าคือว่องแววแทบบาดนี้บ่ หึ ผู้ไอซะอีก ป้าบ่ <laughs> เออ ใส่เสื้อมียิงบ่อันนี้นะ ฮะมีหยังอยู่ในนี่เบิ่งหา บ่ละ เอ้ยเอ้ยระวังเด้อจับเสื้อเด้อพอ <laughs> อืม อ่ะเดี๋ยวไปเสียงปิดไมค์เลย นั่งพักผ่อนเนาะ
โดย
อืม หน่อยหน่อยหน่อย อ่าพี่น้องเอ้ยพวก เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พักผ่อนคือกันเนาะช่วงตอนเที่ยงบรรยากาศ อ่าอบอ้าวแน่ อืม เป็นนี่ใดเนาะทางน้องทิ้งบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้ล่ะ
จากมื้อนี้แหละเขาว่าไปจากยังบ่ได้มาครับเมื่อวานนี้เขาบอก
อ๋อเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเวียกอยู่นำเวียดคือเก่าบ่
โดย
เวียดบ่คือจีน
จีน
นำจีนเนาะ
โดย
อ๋อ
เมื่อวานนี้เขาว่าไปเด้อเตรียมตัวเด้อเฮาก็ท่าอยู่นี่ จักยังบ่มาอีกอยู่บ้านแยงพุ่นนะ
อืม เขาเจ้ามารับเอาอยู่พี่บ่
โดย
อ๋อ โดยโดย
เก่าตอนเช้านี่จ้ะ
อืม ไป มารับเอาแล้วก็ไปตอนแรกมันมาส่ง
บ่เฮ็ดนอนเลย
ไปนอนเลย
โดย
อ๋อ โดยโดย
เอาไว้
เออมีหยังระบาดนี่ ฮะ ฮ้อนบ่
จะอาบแล้วน้ำ
อยากกินน้ำบ่ เอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่เสียงเอาน้ำมาให้ก่อนซะเบิ่ง อยากกินน้ำ บ่
À này gọi ngoại lại ngoái.
ฮะ อื้อหืออ่ะพี่น้องเอ้ยผู้ว้าโธ่
ขอบใจเด้อ อืม
มั่มมั่มมั่ม ว้าฉันบืน <laughs> ค่อยๆค่อยๆเปียกไปแล้วเชื่อนะ ว้าโธ่เนาะ ตรงนี้ น้ำฮอดบ่ลงแล้วพุ่น อืม อยู่น้ำแห้งเนาะ โอ้ยได้สมัครได้
แต่
อ้า
โอเค โอ้ซ้ำคนใหญ่มันคือ
<laughs> กินเฉพาะผู้ใหญ่เนาะเกือบเบิดเครื่องขวด ยังอยากอยู่ยังไงบ่ฮะ <laughs> เออ
สำนีมันก็เริ่มอยากลิ้นแล้ว
<laughs> อืม
เฮ็ดหยังใช้
อืมอืมอืม นี่มีแห้งแล้วบาดนี้เนาะ เรียบร้อยบาดนี้ ฮะโอเคแล้วบาดนี้เนาะอ่าบวกกับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นน่ะทั้ง เมียนี่ก็เอาลูกอยู่เฮือนนี่เนาะ
โดย
พอดีเบิ่งชัดไก่กาอยู่เฮือนอยู่ซาน
โดย
อืมพอเป็ดหมูกาไก่มากินโอ้ อืมนี่แหละต่างคนต่างหาซอยกัน
โดย
อืม
หางานเลย
แม่นแหละ เป็นจั่งใดพนักเฮ็ดแล้วหรือบ่
อันดอก
ฮะ
หนัก
เอ่อไม่พนักเฮือนได้แล้วหรือบ่
หยัง
ยัง
ว้าวช่างเฮ็ดแท้
เอาไปเฮ็ดเธอนี่
ฮะ
ลืมตลอดเลย
ไม่ ไม่บ่ได้มีบ่
มีใหม่แบบใหม่
เออ
ลืมตลอดไป ตัด
โดย
เทื่อนั้น ไม่น่าอีกเฮ็ด
อืม
มันก็ ดื้อธรรมดา มันดื้อมันดื้อหลายโอ้
อืม เออ ไปสาพุ่นแล้วขึ้นเฮือนอันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
โดย
เลย
อัน มักล่าอะไรกินเส้นได้อยู่บ่เคยป้อนเพิ่นอยู่บ่
เคย
ฮะเป็นอันพวกเส้นเพอเส้นหยังสิได้
ได้
ได้อยู่เนาะ
เลย
อืมไปซะพี่น้องเดี๋ยวให้ทางอัน บ่สิพอดีบ่เชียงซื้อเพอมา
เลยเลย
กับอันเขาวเปียกเส้นนั่นแหละบ่แม่นเฟอ
เลย
ว่าสิมาให้ทางบักหล่า ให้ทางแม่เพิ่นป้อนเบิ่ง
เลย เลย
ได้อยู่ดอกไปไปเอาผ้าออกไว้
ปิดหน่อย
<laughs> เอ้ยแท้นี่เอาปิดไว้เอาไว้กินอีกน้ำนะ
เลย
เออเอาให้เพิ่นถือ
นี่
โอ้ยเนาะจุ๊บจ้าดิเอาเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม
อยากเล่นเนาะ
อืม
อย่ากินอย่ากินเอาเปิดน้ำให้กินอีกเอา <laughs> ว้าเลยอยากฉันบืน
น่าจะ
<laughs> อืม พี่น้อง
คือว่านมเขายัน เขายันจะจะกินนมเลยยันมัน
เออ
นมแบบ มันนนแล้วได้กิน
ว้าเนาะ
กินน้ำอย่างหมด <laughs> เปียกหมด
โหดดีเนาะเนาะบ่อยลูกหิวน้ำหิวในเนาะ
แต่บ่า
โหดแท้นี่
กินแล้วลายเทื่อกิน
ว้า อืม
อาบน้ำก็กิน
อ่ามีมูยาอยู่ ว้า <laughs> ฉันบืน
ไปไป
ปิดปิดไว้แบบนี้ลองปิดเบิ่งยังฮะ
ปิด
<laughs> โอเคเนาะไปพี่น้องไอ้ผู้แรกขึ้นไปเรื่องเฮือนก่อนแป๊บเดียวเรื่องเฮือนชาน้ำเนาะ
ไปประมาณเดือนดง เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวอ่ะเดี๋ยวอันชาวน้องงามมาเอาอันนี้น้ำไม้ก็ได้
เว้ย มา ปอนอ
อ่ะ ก็เปียกเช่นผู้ใดเอาขึ้นเมื่อน่ะขึ้นไปได้เทมาให้ร้อนลูกเลยอ่ะนี่จำหูนี่นี่มันสิรุด เออไป เลยไปพุ่นละขึ้นไปเทิงพุ่นละ <laughs> จะได้เป็ดไก่กาคือเงียบแทบไปใช้เบิด บ่บ่แม่นต้มหรอบ่ <laughs> เออ นี่แหละนี่บ่โอ้ยยังเฮ็ดปนักอยู่เนาะ
เฮ้ย ไปไปอยู่เดี๋ยว
อืม
ก็มากินเมียงมา
ปนักเงินชานนี่เด้นี่นี่เบิ่งแน่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮ็ดประตูเอาเลยนี่เด้อ น้องทิ้งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าประมาทได้นี่หาแนวมาปิดแน่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เฮ็ดประตูไว้
ได้ยังไง
เออ อืมอ่ะบัดขวดเนาะ
กดเบิ่งกัน
อืม ว้าว อืม อืม ปัดขวดเงินชาน
นั่นนะมุน
อืม อืม เอออืม
อักชื่อ
ดูฮะเนาะ <laughs> โอ้ยคนน้อยเด้เนาะคานได้เด้อเนาะ
เนอะ
อืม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  อืม ฮ่าผู้พี่น้องเอ้ย ผู้กินน้ำกินนี่เชื่อจนนั่นเนาะจนเปียกเบิด อืม เสือก็เสือมียิ่งช่ำบ่เท่ดีเนาะล่ะ
เสื้อยังก็ใช่
เออ <laughs> ไอ้ดอกอันน่ะเสื้อผ้าก็คือว่ามีลายโตอยู่มันบ่
ยังไม่ได้ทับ ลายโดยนี่
เพราะว่าบ่เสียงเอามามอบให้ตอนนั้นป้าโตพี่น้อย
โดย ลายอยู่
ลายแห้งเด้ อืม
ไอ้เรื่องกดนั้นด้วยเอาเสื้อเนี่ย ส่งอีก โอ้ย
ส่งมาเปลี่ยนเปียกเลย
โอ้ โอ้ ดื้อนะ
เออใช้ใช้
อืม
พุ่นพุ่นพุ่นกินข้าว มั่มมั่มมั่ม โอ้เดี๋ยวแม่เอาถ้วยมาป้อนให้แน่นี่ เด้อ เห็นบ่ เอาถ้วยนี่นี่นี่ กินก็เปียกเส้นเด้อ เห็นบ่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แฟนเจแมนหน่อย
อ่า
โอ้ย
อืม
สน
<laughs>
อุบมันมันฮอนฮอนเนี่ยมันมามักเนาะ
ฮ้อนเนาะ
โดย
อืม
โอ้ย
อ้าวบาน หาส่งนะมาเปลี่ยนให้ลูกใหม่ฮะ
โดย
อืม
มักเดือ
เออให้เพิ่นดินี่นี่นี่
ส่งส่งส่ง
มา
ส่ง
มามามา
เอาเลยก่อนนั้น
เฮ้ย
นั่นกด
เอ้เร่งเร่ง อ้าวเปลี่ยนส่งก่อนบาดนี้เด้ออ่ะพี่น้อย อ่ะบาดนี้เนาะเปลี่ยนส่งแล้วบาดนี้ อืม
รัง
อ้าวโธ่ อืมแล้วเอามาป้อนจะลูกเจ้าหอยก่อนก็ได้แล้วเจ้าเจ้าจะกิน
ตัวนี้บ่บอล
<laughs> เป็นข้าวเปียกเส้น
ได้
ไอ้หรอก
อะไร
เพราะว่า เป็นหน้ามันบ่ได้บ่ได้ปรุงบ่ได้หยังเลยคืออันนี้เป็นมาให้แยกให้เล็กน้อยเลย
Nak jadi tahu.
โอ้
อันนี้แหละเด็กน้อยมักเล่น
สนามงา
ใช่ เฮ้ยน้อพี่น้อยมันแขวเลย อืม
โอ้ หอน
อืมเอาออกมาพี่ก็ได้
Tahu.
อยู่ว่านนี่มีขายอยู่บ่
บ่
เพอนี่ได้
Tahu.
บ่มีขายมีแต่แถวตลาดพุ่น
Thế
อ๋ออยู่ในตลาดอยู่ในบ้านนี่บ่ได้มี
เด้อ บ่ บ่ใส่น้ำนี่บ่
แม่นใช้น้ำนี่นะน้องนี่นี่ อ่า
<laughs> ยัง
เฮ็ดได้บ่เคยกินบ่เลยนี่
บ่
ว้าวช่างว่าแท้นี่ <laughs> น้องงามหัวอย่างเดียว <laughs> นั่นล่ะ เอาใส่กะพอดีนั่นแหละเอาปอนลูก
ไหว หอน
<laughs> เออได้แล้วฮะ
พอแล้ว
เอาหนังยางกินนี่ดิไปใช่ละนี่ดิน้ำปลาจิ้มเข่าอ่ะ อืม ใช่ อืมผู้เริ่มมั่มผู้เริ่มบนเด้อผู้ เออเนาะ ได้จีดอกบานนี่ อยู่ในบ้านนี่บ่มีขายเลยเนาะป้า
บ่
เฮาไปอยากจังซี่ได้ซะ
อย่างเฮาไปตลาดนางเฮาบ่เคยซื้อตัวนี้
อันนี้นะ
โดย บ่ฮู้นะ
อ้าวเนาะ เออ
ฮู้แต่ข้าวเปียกเฮ็ด
อื ม
นี่
Tao thế chân tay.
โดยโดย อันอยากนี่ไม่ได้ว่าผู้ละตลาดผู้นั้นเนาะ
โดย
ตลาดเชโปนบ่
โดยเซโปนะ
อ่าชกพี่น้องบ่ได้ไกลบ่ได้แม่นมันใกล้จักดิ
อืม แค่นั้น
อืม เรียบร้อยเนาะอ่ะหันแหละได้อีดอก
อืม
ชิมเบิ่งก่อนเด้อแม่แม่สิป้อนลูกก่อนได้ ให้แม่ชิมเบิ่งก่อน
ยันยังหอน
เออยังยังฮ้อนยังยังหั่นแหละ
อืม เด้
อืม โอ้เป็นจังไดเนาะรสชาติเสียงคือคักแท้
นี่
แซ่บ
นี่ตา
แซ่บ
โดย
เออ
เรา
อืม
Tao
อืม
บ่ได้มีอันนั้นบ่รถเข็น รถอันนั่งนะ มึงหลาน
เชื่อแล้ว
พังน่ะบ่
โดย
โอ้คันว่าให้เพิ่นนั่งแล้วจังว่าป้อนข้าวเนาะมันสิง่าย
โดย
พุ่นพุ่นพุ่นน้ำแม่พุ่นม่ำม่ำอ่ะ
กระเต่าตัว
เย็นเย็นอยู่บ่
เย็นจะเลยเขา
เย็น
อ่ะ ลองมึงดู
แต่แต่ไปกระเต่า
เย็นจะมีอันจะดับมันเยี่ยมกระดาว
อืม อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้ว
เอาหน่อยๆก็ได้ อันนี้นิดบ่ต้องหลาย
บูปอนนะ
หาผ้ามาเช็ดนี่ครับ
เนย ไอ้เปรบเลย
ถอด ถอดรถเสื้อนะ แล้วจะกินแล้วก็อาบน้ำให้เพิ่นนอนเลย
เลย
Tôi chưa
อืม
em không có yên mình
ปอนลูกก็ยังบูฮูอีกได้ลูก อ๋อ
อ่าหวานบ่อืม
Con gửi cho che mình là tôi
อ่า ป้อนบ่ต้องหลายปานใดก็ได้อัน ตามเส้นนะ
không có đây
เบิ่งเด้อมันฮ้อนเด้อ เอาลิ้นแตะเบิ่งพอกับลิ้นแตะมึงก่อน <laughs>
ยังหอนมาสัก
มันฮ้อนได้
อ๋ออาจารย์เนี่ยจ้ะ
อืมยากแน่เนาะ
อ้าว อ้าว
Tao thì cái đẹp này cho anh thì tao chém ra khi lão
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นยากแฮงอยู่เนาะนี่พุ
เหงา
nhựa chém này nhá
อืมใช้ เบิ่งฮะ
này cũng có
อืม นี่ ได้แล้วนี่ คุณน้ำอ้าว
<laughs>
โอ้ย
อืม อืม
อืม
อืม
เดี๋ยวเรากินอยู่
อืม
ไอ้ดอกเพราะเส้นมันเหลว อืม เบิ่งน้ำซุปน่ะมันร้อนแล้วมันสิบาดมือออกมาพี่ อืม
แซ่บบ่
<laughs>
<laughs> อ้าว
โอ้ย ป้าเราอยากแฮงนี่พี่น้องฉันบืนอยู่นี่
ข้าวเนี่ยบ่กินเลยจักได
เนาะ อืมอืม
มันเคยกินข้าวนะ
อืม
หาป้อนข้าวที่ยำใส่ปากมันบ่กินกินแล้วมันอ้วกตลอด
โน่
จังได เขาบ่มักกิน
บ่มักกินข้าว
อ้าวกิน
โอ้ เอาโลดบาดนี้ งามเลยได้บาดนี้เอาป้อนบ่ทันช้ำบาดนี้เฮ็ด
โอ้ <laughs> ให้แล้วเลยบ่ทัน
เออ อืม บ่ทันเนาะ เอ้าเรางามอยู่ชอกจะเพื่อได้ป้อนลูกนี่
เอ้ย
โอ้ยเนาะ
อยู่ดี
แม่เราชันบืนๆอยู่เอาเอาเอามามามาเฮียอีกชาติล่ะ เออเนาะล่ะ
มันหนักจ้า
เออ โอ้พี่น้องเอ้ย ปัวปัวอยู่เนาะ
ๆโอ้
อ่าบ่ทันเลย ว้ายคักปานยัง <laughs> ฮ้อนบ่จักบ่
ฮ้อน
ยัดไอ้เต่า
อ่ามันฮ้อนวะเป่าน้ำเลยบ่
อังเต่าไปแล้วมาเทคเนี่ย
อืม
มันต่อแล้ว
<laughs> สิแม่ แม่ก็โอ้ย
เจ๊จะเข้ากัน อ้าวนี่ไหน
เออเป่าน้ำ
โอ้ย เข้าหรือเปล่า
ใช่นะ
ฉลาดผู้นี่
เอามา
มันบ่ได้ฮ้อนบ่สนับไอ้
บ่
อันละ
ฉลาดผู้นี่นะ
แม่เราอยาก
อ่ะ
เอาเงินด้วยเอี้ยนะเจ๊มาจิ้มจิ้มไหน
แต่มา
<laughs>
อ้าว
เอา
อ้าว ตกตลอดเลย
เออ
อ้าว
อ่า
ฮะ
เฮีย
มาอุ้มอีก
เออเออเนี่ย
กินบ่ทันนะก็
อ้าว
โยเนาะโอ้ อืมเป็นข้าวต้มมันขี้ก็เคยป้อนเพิ่นอยู่บ่
เอ้ย
เคย
อืมข้าวต้มมันสิง่ายกว่าตัวนี้เนาะอันนี้มันเป็นเส้นๆนี่ ป้าเอาใหญ่แท้
แต่ แต่เนื้อเต่าห่อนยังห่อน เออ
<laughs> โอ้ยเอาดิเนาะ
เนี่ยอาจารย์
เออ
ไอ้พวกเรา
มันฮ้อนเด้ฮะ อืม อ่าน้ำน้ำมากินน้ำก่อนนะ อ่าลองทิ้งเอาเอาลูกเอาน้ำมาให้ลูกกินก่อนนะ
ได้เลย
อ่ะ
อืม <laughs> ยังบ่เคยปอนบ่ฮู้อืมอืม
เปิดฝาเด้อเด้อหาเด้ออืมอืม
อ้าว
โอ้
กินน้ำมันนี่อู้แห้งอีหลีเขากิน
อ๋อเนาะโอ้น้ำ
นี่ผมจะพูด
<laughs>
เด้ข้าวเขาบ่มักอีกมักแต่น้ำ
มากินน้ำแล้วอากาศร้อนเลย
บ่
อากาศร้อนแล้วน้ำไปหน่อย
มันน่ะเงือข้าวกับน้ำมันเสมอกัน
อืม
นี่ข้าวมันบ่ยากอีกน้ำนี่อุ้ยมา
<laughs> จะกินน้ำลายเนาะเออเลยอ้าวเนาะผู้พี่น้อย
เฮายาน ยานท้องสุดอืมฮะ
นะโอเคแล้ววันนี้เนาะโอ้พี่น้อยซื้ออันอันนี้มาฝากเพิ่นมีแต่ว่าปรุงเอาเด้อสาวน้ำอันน้องน้องหลาเด้อ
ได้ๆ
โดย
น้องงามกับน้องทิ้งพี่น้อย
ได้
มีแต่ห้องสาวน้ำเพราะว่าเวลาเข้าไปในหาสาวน้ำกับสาวงามคล้ายๆกัน <laughs> โอ้ยพี่น้อยเออฮะเพิ่นแหละเอาปรุงใส่เด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเอาขอบใจหลายๆเด้อโดยโดย
โดยโดยไปเชียงเดินทางก่อนบัดนี้เนาะมาเยี่ยมมายามอีกรอบหนึง
โดย
โดยโดย
โดย
ทั้งแม่ก็กินได้รถบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าไปเชียงเดินทางไปพุ่นแรกขึ้นไปทั้งอ่าบ้านสกีพีนก่อนหน่อย
อ้าว
อ้าเพิ่นอยากน้ำได้น่ะเนาะ
อ้าว
ว้าโธ
อืมเขายากอีหลีน้ำท้องจนใหญ่
่ ท้องบิ่งเมื่อไหร่ยิงเนาะ
เอ้ยเฮาก็ยอมกันในตอนแรกก็มักน้ำมักกินเฮาจับจอกน้ำนี่โอ้ย
อืม โอ้แอ่นขวดน้ำเนาะ <laughs> ฮะเนาะเปิดให้เพิ่นกินรถแล้วจังงันไปอาบน้ำให้ลูกเด้อ
เลย
อาบน้ำลูกก็ให้ลูกนอนเออเด้อเด้อเด้อไปบ้านนี้เด้อบ่เสียงเดินทางก่อนได้บ้านนี้เนาะฮะฮักแฮงแพงกันเด้อ
อืม เลย
โดยโดยพุ่นละมีโอกาสหน้าสิมาเยี่ยมมายามมาอีก
เลย
เนาะพี่น้องเอ้ยอืมฮ้อนเอ้าแท้นี่เนาะเด้อเด้อเด้อไปบัดนี้เนาะบ่เสียงขอไม้แน่อันน่ะน้องทิ้งอืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องน้ำโชคบาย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 
ไปเปิงไปเปิงไง
โอเคเนาะอ่ะพากันนั่นโดย
จะเดินทาง
อืม
เด้อ
โดยนะพากันอันนี้รถบันนี้เด้อพากันกินรถผู้อ้าทู <laughs> ฮะโอเคเด้ออย่าลืมเด้อตัวนี้น้องทิ้งเด้อป้องกันในลูกเจ้าเด้นี่ผู้ใหญ่นี่บ่เป็นหยังหรอกตกลงก็บ่เจ็บหรอก <laughs> ฮะหาไม้มาตีขันไว้ตัวนี้แหละ อ่ะไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออเนาะอ่ะมาเยี่ยมมายามอัปเดต อ่าถามไทยเบิ่งน้ำกันอีก พี่น้องเนาะสำหรับทางสาวน้ำอ่าทางสาวงามพี่น้องเอ้ยโอ้ยโทษอะไรพี่น้องเอ้ย บ่ผิดบ่ถูกอยู่ โทษแหละนี่เนาะ อ่าสิ่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเนาะผู้เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะฮะพี่น้องเอ้ยไปเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน